ตำนานสองล้อขวัญใจคนไทยกลับมาอีกครั้ง Honda ประกาศเปิดตัวอย่างเป็นทางการกับ 2025 Honda Dream 110 รุ่นใหม่ล่าสุดที่มาพร้อมการอัปเกรดครั้งใหญ่ ทั้งดีไซน์ทันสมัยขึ้นเครื่องยนต์ใหม่ประหยัดน้ำมันกว่าเดิม และความทนทานที่ยังคงไว้ซึ่งจิตวิญญาณของ Dream ที่อยู่คู่ถนนเมืองไทยมากว่า 30 ปี Honda Dream ถือเป็นสัญลักษณ์ของความเชื่อมั่น ความทนและความคุ้มค่าครั้งนี้ Honda ตั้งใจพัฒนา Dream 110 ให้ตอบโจทย์ยุคใหม่ทั้งในด้านสมรรถนะการใช้งานและความประหยัดเชื้อเพลิงโดยยังคงเอกลักษณ์ของความคลาสสิกไว้ครบถ้วน เรียกได้ว่าเป็น Dream ที่ดูใหม่แต่ยังคงหัวใจดั้งเดิม อย่างแท้จริง เริ่มจากเครื่องยนต์ใหม่ขนาด 110 ลูกบาศก์เซนติเมตร ระบบหัวฉีด PGM-FI Generation ล่าสุดที่ปรับจูนให้แรงขึ้นและเผาไหม้ได้สมบูรณ์ยิ่งขึ้นทำให้ประหยัดน้ำมันสูงสุดกว่า 65 กิโลเมตรต่อลิตร เหมาะทั้งสำหรับผู้ใช้ทั่วไปแม่ค้าพ่อค้า หรือผู้ที่ต้องการรถใช้งานประจำวันในทุกสภาพถนน การสตาร์ทมอเตอร์ไฟฟ้าแบบใหม่ทำงานเงียบและนุ่มนวลกว่าเดิม ส่วนระบบเกียร์ 4 ระดับการง่ายลื่นมือเหมาะกับการใช้งานในเมืองที่ต้องหยุดออกตัวบ่อยๆ และแน่นอนว่าความทนทานยังคงเป็นจุดขายหลัก เพราะ Honda ใช้วัสดุภายในเครื่องยนต์ที่ทนความร้อนได้ดีขึ้น ลดแรงเสียดทานและยืดอายุการใช้งานของเครื่องให้ยาวนานกว่าเดิม ในส่วนของดีไซน์ Honda ปรับให้ Dream 110 ดูโมเดิร์นมากขึ้นแต่ยังคงกลิ่นอายคลาสสิกที่คุ้นตา เช่นบังโคลนโค้งเรียบไฟหน้าและทรงกลมแบบใหม่ที่ให้แสงสว่างชัดในทุกสภาพอากาศ พร้อมไฟท้ายและไฟเลี้ยวดีไซน์ใหม่ให้ความรู้สึกพรีเมียมขึ้นอย่างเห็นได้ชัด มาตรวัดถูกเปลี่ยนเป็นแบบอนาล็อกผสมดิจิทัลแสดงข้อมูลครบทั้งระยะทางน้ำมันและไฟเตือนต่างๆเบาะนั่งกว้างนุ่มพิเศษรองรับผู้ขับและผู้ซ้อนอย่างสบายแม้ขับทางไกล ด้านท้ายรถออกแบบให้มีจุดยึดสัมภาระและตะแกรงเหล็กแข็งแรง รองรับการใช้งานทุกวันได้อย่างลงตัว ระบบกันสะเทือนหน้าแบบเทเลสโคปิกและหลังแบบสปริงคู่ ปรับจูนใหม่ให้ดูดซับแรงกระแทกได้ดีขึ้น โดยเฉพาะเวลาเจอถนนขรุขระหรือหลุมบ่อในเมือง ส่วนระบบเบรกหน้าหลังเป็นแบบดรัมเบรกที่เน้นความทนและง่ายต่อการดูแล น้ำหนักตัวรถเพียง 96 กิโลกรัมทำให้ควบคุมง่ายและเหมาะกับทุกเพศทุกวัย ไม่ว่าจะวัยรุ่นที่ใช้ไปเรียนหรือวัยทำงานที่ขับไปตลาดก็คล่องตัวสุดๆ และด้วยความสูงเบาะเพียง 750 มิลลิเมตร จึงสามารถขับขี่ได้สบายแม้คนตัวเล็กก็วางเท้าได้มั่นใจ อีกหนึ่งจุดเด่นคือช่องเก็บของใต้เบาะขนาดใหญ่ขึ้น สามารถใส่ของใช้ส่วนตัวเช่นเสื้อกันฝนกระเป๋าเล็กหรือขวดน้ำได้สบาย Honda ยังเพิ่มช่องเสียบชาร์จ USB สำหรับชาร์จโทรศัพท์ขณะเดินทาง ฟีเจอร์ที่หลายคนรอคอย Dream 110 รุ่นปี 2025 ยังมาพร้อมสีใหม่สุดหรูสี่สีหลักได้แก่ แดง Metallic Red สุดคลาสสิก น้ำเงิน Deep Blue โดดเด่นสะดุดตา ดำ Graphite Black เท่ดุดัน ขาว Pearl White เรียบหรูดูแพง